สุ่มสุดท้ายที่เหมือนจะมาเปิด <laughs> แอบไปซื้อมาวันนี้เองของ Beauty Buffet อ่ะมันลดราคา แอบไปซื้อมาอีกแล้ว เดี๋ยวแกะพร้อมๆกันเลยนะคะ มีแค่สองอย่างเองอ่ะ แกะพร้อมๆกันเลยเนาะฝนก็เพิ่งจะมาแกะเนี่ย ไม่เสร็จ ไปซื้อที่ฟิวเจอร์นะคะ อันแรกเลยโหแพ็กเกจ packaging น่ารักปะ นี่ โอ้ฝนหันถูกปะนี่ค่ะ มันเป็นไอ้นี่ค่ะ white collagen เอ่อ facial facial mask นะคะ ก็ฝนแกะให้ดูเลย ตื่นเต้นนะเนี่ย โอ้ยโอเค ฝนยังไม่ได้แกะเนื้อไม่ได้เปิดดูเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ แล้วแบบว่าเนื้อมามันจะเป็นสีชมพูมั้งนะ อันนี้ปริมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตร อุ้ย อ่ะ เนื้อครีมจะเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยค่ะ แต่มัน แต่มันก็ ต้องลองอะค่ะ ยังไม่ได้ลองเลย มาลดราคาเหลือหนึ่งร้อย เหลือหนึ่งร้อย เอ่อ โทษทีนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทนะคะอันเนี้ย ถือว่าถูกนะคะ เพราะว่าฝน อยากจะมาหาที่มาร์กหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพนักงานบอกว่ามันเป็นแบบว่านอนไปได้เลยอะค่ะ ไม่ต้องล้างออกอะไรอย่างเงี้ย อืม ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทนะคะ ยังไงลองไปเลือกดูนะคะ มีหลายกลิ่นหลายสีหลายแบบมากเลยค่ะ หลาย หลายรสชาติอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ผมก็เลือกเป็นสีไอเป็นคอลลาเจนมานะคะ มีทั้งแบบว่า อะไรนะ น้ำผึ้ง ส้ม อะไรเป็นแนวๆนี้ค่ะ แล้วสิ่งสุดท้ายนะคะ ก็ จะเป็นอันนี้ แผ่นมาร์กอะค่ะ แผ่นมาร์ก ด็อกเตอร์ Marks Premium Dual Mask Sheet เขาจะแถม step ที่หนึ่ง เซรั่ม step ที่สองก็จะเป็นมาร์กนะคะ เขาก็จะบอกว่า อันดับแรกเนี่ยให้ฉีดเซรั่มลงไปก่อน ทาเซรั่มทั่วหน้า แล้วนำมาร์กตัวเนี้ยมาร์กไว้ แล้วก็พอถึง ยี่สิบ นาทีก็ลอกออกอะไรเงี้ยค่ะ ต้องลองใช้ดูนะคะ เนี้ยลดราคาจาก เจ็ดสิบเก้า เหลือ สี่สิบ บาทนะคะ ถ้าฝนจำไม่ผิดนะ โอเค ได้มาสองอย่าง ช็อปอีกแล้ว ฝนว่าฝนจะงดซื้อของอะไรอย่างงี้แล้วอะค่ะ เพราะว่า บ่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย ก็คลิปหน้าฝนอาจจะมาทำเป็นแบบว่า เอ่อ เอ่อ มาร์กหน้าให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามฝนด้วยนะคะ วันนี้ฝนก็มาเปิดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ต้องเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฝนจะไปอาบน้ำแล้ว ยังไงก็ ติดตามฝนแล้วก็เป็นกำลังกำลังใจให้ฝนคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ เข้ามาชมกันเยอะๆนะคะ โอเคค่ะ งั้นฝนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย